ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมหงส์แดงเปิดบ้านยัดเยียดความปราชัยให้เบิร์นลีย์ 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1. เจอเบิร์นลีย์ไม่ง่าย เกมนี้หากใครติดตามรับชมตั้งแต่เริ่มจะเห็นได้ว่าช่วงแรกลิเวอร์พูลต้องเจอกับความอึดอัดพอสมควรในการรับมือกับเบิร์นลีย์ที่ไม่ได้มารับอย่างเดียว แต่มีจังหวะเปิดเกมแรกเป็นระยะ แถมวันนี้นักเตะอย่างดาวิดดาโทโฟฟาน่าและวิลสันโอโดแบร์ก็ปั่นป่วนแนวรับเจ้าบ้านได้ดีจนต้องพะวงจังหวะสวนกลับอยู่ตลอด แม้หงส์แดงจะออกนำก่อนแต่ทีมเยือนก็ไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกอีกด้วย ดีที่ครึ่งหลังคล็อปแก้เกมจนบวกเพิ่มได้อีก 2 ประตูรวมกับความไม่เฉียบคมของเบิร์นลีย์เองทำให้สุดท้ายเป็น 3 คะแนนของเจ้าบ้านไปได้ในที่สุด 2. เบิร์นลีย์ไม่คมเอง เกมนี้หากเบิร์นลีย์เปลี่ยนโอกาสที่จอแบบเน่งๆเป็นประตูได้บ้าง บางทีวันนี้พวกเขาอาจจะมีแต้มติดมือกลับบ้านไปแล้วก็เป็นได้โดยเฉพาะจังหวะลูกเดียวของดาวิดดาโทโฟฟาน่าที่ไม่ยิงไปติดเซฟก็ยิงออกไปเอง รวมถึงยังมีจังหวะได้ซัดแบบปากประตูโล่งๆของวิลสันโอโดแบร์ที่ตัดสินใจกดเต็มข้อบอลพุ่งหาคนดูแบบไม่ได้ลุ้น นี่คงจะเป็นจุดที่ทีมของแวงซองกอมานีต้องไปแก้ไขอย่างเร่งด่วนหากพวกเขายังต้องการอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดหลังจบฤดูกาลนี้ 3. นูนเยสก็ยังเป็นนูนเยสแม้เกมนี้ดาร์วิน นูนเญซจะทำผลงานได้ไม่เลวกับการมีชื่อใส่สกอร์ได้จากลูกโขกสุดสวยเป็นประตูที่ 3 ให้ทีมในเกมนี้ แต่ความเฉียบคมกับการใช้โอกาสเปลืองยังคงเป็นจุดเด่นของเขาคนนี้ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะวันนี้เป็นอีกนัดที่เจ้าตัวมีโอกาสเด่งๆหลายต่อหลายครั้ง แต่ลูกง่ายๆมีหรือเขาคนนี้จะเอา ทั้งหลุดเดียวทั้งชาร์จจ่อๆล้วนไปติดเซฟแทรฟฟอร์ดทั้งหมดจนหากดูสถิติถ้าเจ้าตัวคมกว่านี้อีกนิดเปลี่ยนโอกาสที่มีเป็นประตูได้คงยิงในลีกทะลุ 20 ลูกไปแล้วแบบสบายๆ 4. เอลเลียต super sub ดูเหมือนคล็อปจะเจอบทบาทที่เหมาะสมของฮาวิเอลเลียตเข้าให้แล้ว กับการให้นั่งรอโอกาสบนม้านั่งแล้วค่อยลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลัง ซึ่งก็ต้องชมนายใหญ่ชาวเยอรมันที่กล้าตัดสินใจถอดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนออก และส่งกองกลางดาวรุ่งรายนี้ลงสนามมาตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง ซึ่งวันนี้เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ในการลงมาปั้นเกมแดนกลางทางกราบขวา พร้อมกับทำ2แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าชัยไปได้อย่างงดงามในค่ำคืนนี้ โรคเดี้ยงลุกลาม เจอร์เก้น คล็อปป์เผยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเจ็บซ้ำ ลิเวอร์พูลต้องลงบู๊กับเบิร์นลีย์โดยที่ทีมขาดนักเตะตัวหลักไปหลายรายทั้งบาดเจ็บเป็นไข้และติดโทษแบน แถมหลังเกมเอาชนะเดอะคลาเรตได้สำเร็จ คล็อปป์ระบุว่าอเล็กซานเดอร์โนถูกเปลี่ยนออกช่วงครึ่งหลังเนื่องจากล้มเจ็บซ้ำจุดเดิม และทำให้เคอร์ติสโจนถูกขยับไปสวมบทแบ็คขวา ผมสามารถรู้สึกได้ว่าแวงซองกอมปานีรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ เพราะเบิร์นลีย์มีคุณภาพ พวกเขาเล่นได้ดี และทำให้เราลำบาก แต่รวมแล้วนอกเหนือจาก 15 นาทีแรก ซึ่งเราเร่งเกมมากไป และพวกเขาได้โต้กลับหลายหน จนทำให้เรามีปัญหา จากนั้นเราสงบลงและได้ประตูอย่างวิเศษ คล็อปกล่าวหลังพาทีมกลับไปนำฝูงได้สำเร็จแม้จะลงเล่นมากกว่าแมนซิตี้1นัด เรารู้ว่าในช่วงพักครึ่งเราต้องทำอะไร เรา control เกมได้ แต่เป็นเพราะเราเปลี่ยนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนออก และเคอร์ติสโจนทำได้เยี่ยมเช่นเดียวกับฮาวิเอลเลียตที่ได้ลงสนาม เคอร์ติสไม่เคยเล่นเป็นแบ็คขวามาก่อน มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา มันเป็นเกมที่ยาก เป็นสถานการณ์ที่แปลก เราขาดนักเตะหลายรายรวมทั้งผู้รักษาประตูด้วย มันเป็นบ่ายที่สมบูรณ์แบบยกเว้นปัญหาของเทรนต์ เขาเจ็บเข่าในจุดเดิมไม่มีอะไรร้ายแรง แต่เขารู้สึกเจ็บอีกหน และเราต้องรอเช็ค เรารู้ก่อนเกมแล้ว และเทรนต์บอกว่าไม่มีปัญหา เขาโอเค แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราต้องระวัง และตัดสินใจเปลี่ยนเขาออก ต่อข้อถามถึงการลุ้นคว้าแชมป์คล็อปเอ่ยว่า ผมรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกสัปดาห์ คุณต้องใส่ชื่อสเปอร์เข้าไปด้วย พวกเขาชนะในวันนี้ วิลล่าจะลงเล่นพรุ่งนี้ พวกเขามีลุ้นเช่นเดียวกับอาร์เซนอล2 สัปดาห์ก่อนเรามีขุมกำลังที่ดี แต่อีก2 สัปดาห์ให้หลังเราขาดนักเตะหลายตำแหน่ง ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ เราจำเป็นต้องมีโชคด้วย แต่หากไม่มีคุณก็ต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ สำหรับโจโกเมสกับอลิสซอนที่หายไปในเกมนี้ กุนซือหงแดงเอ่ยว่า เราคิดว่าโจโกเมสจะลงเล่นได้ แต่เขามีไข้เมื่อวานดังนั้นเราจึงให้เขากลับบ้าน อลิสซอนรู้สึกไม่ดี เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ ดังนั้นมันจึงไม่ช่วยอะไร ต่อข้อถามถึงการได้ใบเหลืองจากผู้ตัดสิน คล็อปกล่าวว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ในเกม มีใบเหลืองมากมายในวันนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแวงซองกอมปานีได้ใบเหลือง ผมหัวเสียในจังหวะนั้น แต่ผมโอเคที่ได้ใบเหลือง ตราบที่ผมไม่ได้ใบน้ำเงิน ผมก็ไม่ต้องออกไปพัก 10 นาที ฮาวิเอลเลียตกองกลางลิเวอร์พูลออกมาแสดงความหวังว่าชัยชนะเหนือเบิร์นลีย์ 3-1 จะช่วยเสริมความมั่นใจสำหรับการลุ้นแชมป์หลังทีมแพ้มาในเกมก่อนหน้านั้น พวกเขามาที่นี่พร้อมแผนที่ชัดเจนและทำให้มันยากมากสำหรับเราในวันนี้ เหมือนที่พวกเขาทำได้กับเกมในบ้าน พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและมีวิธีการเล่นที่ชัดเจน เป็นอีกครั้งที่เราพยายามอย่างมากและค้นหา3แต้มได้จากที่ไหนสักแห่ง เรามีความเฉียบคมเมื่อเราต้องการและได้3แต้ม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นความรู้สึกที่ดีเสมอกับการเป็นจ่าฝูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเกมที่แล้วที่แพ้อาร์เซนอล เราต้องตอบสนองและแสดงการต่อสู้ออกมา ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลดังนั้นเราจึงไม่สามารถหายตัวไปได้ เราแค่ต้องผ่านมันไปทีละเกม มันจะช่วยเสริมความมั่นใจได้เสมอเมื่อคุณเป็นจ่าฝูงของลีก เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปในตอนนี้ ผมแค่คิดว่าเราต้องเล่นไปทีละเกมและโชว์ฟอร์มออกมา เราจำเป็นต้องเก็บชัยชนะและเก็บแต้ม นั่นคือทั้งหมดที่เราทำได้เราต้องใช้วันนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในวันถัดไป เรามองย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว เราจะเดินหน้าต่อไป เบนบอสแซกรายงานสถิติวาตารุเอนโดปะทะเบิร์นลีย์ลงเล่น 90 นาทีในสนาม ผ่านบอลสำเร็จ 58-66 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 88% สร้างโอกาส 1 ครั้ง 1 บล็อก ตัดบอลเอามาครองได้ 5 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 9-14 ครั้ง รับ 1 ใบเหลืองถือว่าเอนโดกลับมาได้ทันเวลาในการขาดการทำงานของโดมินิค โซโบสไลไปพอดี แม้ครึ่งแรกอาจจะยังจูนกับการเล่นเคียงข้างกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ไม่ติดสักเท่าไหร่ แต่ครึ่งหลังเจอร์เก้น คล็อปป์แก้เกมให้สลับกันขึ้นลงในตำแหน่งเบอร์ 6 และทั้งคู่ทำกันได้ดีขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียว ครึ่งหลังเอนโดทำได้ดีมากกับการกลับมาลงสนามในวันนี้ เขาชนะการดวลกันมากที่สุดในตำแหน่งกองกลางที่ 9 ครั้ง และยังชนะการฟาวล์มากที่สุดในสนามที่ 3 ครั้งอีกด้วยเชื่อว่าเกมหน้าถ้าได้ลงเล่นด้วยกันอีกน่าจะดีขึ้นแล้ว เพราะนี่เป็นเกมแรกที่ทั้งแมกกาและเอนโดเล่นด้วยกันอีกด้วย ไม่แปลกที่จะไม่ค่อยลงตัว แต่การปรับวิธีการเล่นนั้นช่วยได้เลย และการมีเอนโดในสนามทำให้แดนกลางแน่นขึ้นมากอีกด้วย แซงเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขึ้นแท่นกองหลังทำแอสซิสต์มากสุดในพรีเมียร์ลีกเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนเก่งของลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้เล่นกองหลังที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่จำนวน 58 ครั้ง หลังบวกเพิ่ม 1 แอสซิสต์ในเกมล่าสุดที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตเบิร์นลีย์ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีทำแอสซิสต์ดังกล่าวจากจังหวะเปิดลูกเตะมุมให้ดิโก้โชต้าโมงทำประตูช่วยทีมขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 31 ซึ่งนั่นทำให้เจ้าตัวแซงแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลขึ้นนำแต่เพียงผู้เดียวในฐานะกองหลังที่ทำแอสซิสต์มากสุดของพรีเมียร์ลีก ท็อป 5 กองหลังที่ทำแอสซิสต์มากสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก 1 เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน 58 2 แอนดรูโรเบิร์ตสัน 57 3 เลตันเบน 53 4 แกรมเลอโซ 44 5 อันโตนิโอ วาเลนเซีย 39 ปีเตอร์คราวอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลหนุนเจอร์เก้น คล็อปป์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มาครองให้ได้ ในระหว่างพูดในรายการปีเตอร์คราวพอดแคสต์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มาก่อน สนับสนุนคล็อปป์เต็มที่ให้คว้าแชมป์ปีนี้ไปครอง เมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลมีโอกาสไปถึงแชมป์ฤดูกาลนี้หรือเปล่าคราวส์กล่าวว่า พวกเขาอยู่ในจุดนั้นแล้วในตอนนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกคุณไม่อาจมองข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ซิตี้เป็นอันดับ 2 และอาร์เซนอลเป็นที่ 3 พวกเขาเป็นทีมที่ดีอาร์เซนอลนะพวกเขาสามารถเอาชนะใครก็ได้ในวันของพวกเขาทีมที่ดีมากๆพวกเขามีความคล่องตัวนั่นทำให้คุณกลัวใช่ไหมล่ะ เรือไม่ง่ายโรดี้ยกโขงปืนวิลล่าร่วมลุ้นแชมป์โรดี้กล่าวว่าตั้งแต่ที่ผมย้ายมาก็ยากขึ้นทุกปีเลยนะผมคิดว่าปีนี้เรามีคู่แข่งแย่งแชมป์อีก2ทีมหรืออาจจะเป็น3ทีมหากคุณอยากเพิ่มวิลล่าเข้ามาด้วยเมื่อคุณมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งลำบากมากขึ้นผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถูกตัดสินภายในอีก1เดือนข้างหน้าผมคิดว่ามันจะต้องลุ้นไปยันเกมสุดท้ายแต่เราก็พร้อมสำหรับเรื่องนี้ ผมรู้ว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ลิเวอร์พูลที่มีคล็อปและนักเตะที่พวกเขามีมานานหลายปี แน่นอนว่านี่คือวงรอบใหม่ของพวกเขา มีนักเตะที่ย้ายออกไป แต่คุณเห็นแนวทางการเล่นของพวกเขาก็ยังเหมือนเดิม พวกเขาเปลี่ยนแปลงนักเตะแต่เล่นเหมือนเดิม ผมคาดว่าพวกเขาจะไปอยู่ตรงนั้น เรายังได้เห็นสิ่งที่อาร์เซนอลสามารถทำได้ พวกเขาชนะลิเวอร์พูลได้สวยงามมาก นี่คือทีมที่เมื่อปีก่อนพวกเขาทำทุกอย่าง เกือบสมบูรณ์แบบ เกือบแล้วจริงๆ พวกเขากำลังทำได้เยี่ยมดังนั้น พวกเขาจะได้ลุ้นแน่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ